ดีค่ะ พบกับราศีธนูนะคะ ประจำเดือนเมษายน เรามาดูว่าเดือนเมษายนราศีธนูเป็นยังไง แล้วก็ดวงดาวมีการเคลื่อนย้ายค่อนข้างมาก ของเดือนมีนาได้ทำคลิปไปแล้วนะคะ ของราศีอื่นๆอาจจะข้ามเดือนมีนาไปเลยนะ เพราะตอนนี้เข้าเมษาแล้วนะ เดี๋ยวจะรีบดูเมษาให้ทั้งหมดเลยค่ะ ของราศีที่เหลืออยู่นะคะ อีกสิบราศีขอเป็นเมษาไปเลยเนาะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ อยากดูราศีธนูว่าราศีธนูเป็นยังไงในเดือนเมษาดวงดาวมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนค่อนข้างเยอะนะคะ ดูซิว่า เดือนเมษาคุณจะมีดวงดาวจะให้อะไรกับคุณนะคะ อันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ราศีธนูนะคะ ห้า นะคะ หก เจ็ด แปด นะคะ ขอดูราศีธนูนะคะ เก้า แล้วก็สิบค่ะ ใหม่นะ ไพ่ร่วง ไพ่ร่วง เดี๋ยวเราดูใหม่ดีกว่านะคะ สลับไพ่ใหม่ เพื่อความปลอดภัย ขอเปิดดวงชะตาราศีธนู ประจำเดือนเมษายนค่ะ ช่วยบอกหน่อยว่าในเดือนเมษายนราศีธนูจะเป็นยังไงนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ ใบที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ โอเคเนาะ ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง ดวงประจำโอเค เรามาดูกันเลยนะคะ ราศีธนู ใบที่หนึ่งได้ The Star ค่ะ นะ ใบที่หนึ่งเป็น The Star ใบที่สองนะคะ เป็น Page of Swords นะคะ ใบที่สามคือการเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ ใบที่สี่ อดีตที่ผ่านมาคุณทำงานออนไลน์หรือเปล่าเนาะ เนาะ แล้ว Judgment ก็คืออดีตที่ผ่านมามีการตัดสินพิพากษาอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ ไหนคะ เนาะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วก็สี่ แล้วก็ห้า แล้วก็เหตุการณ์อนาคตเป็นใบนี้ค่ะ แล้วก็ใบที่หกนะคะ เป็นใบนี้ ใบที่เจ็ดนะคะ ใบที่แปดค่อนข้างดี แล้วใบที่เก้าก็ค่อนข้างดีค่ะ มาเริ่มกันเลยเนาะ ใบที่หนึ่งนะคะ ของราศีธนู ราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่าง วันที่ เอ่อ สิบหก ธันวาจนถึง สิบสี่ มกรานะคะ คนที่ลัคนาราศีธนูหรือเกิดราเอ่อ เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกราก็สามารถรับชมได้ เป็นการทำนายดวงชะตาผ่านไพ่ทาโร่นะคะ เป็นการให้แรงบันดาลใจกับทุกราศี ในช่วงเดือนเมษายนเป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนของดวงดาวค่อนข้างมาก แล้วก็เป็นปีใหม่ของไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าราศีธนูคือคนธาตุไฟเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างกระตือรือร้นครูพักลักจำและช่างสังเกตดูซิว่า เขามีดวงชะตาในเดือนเมษายนอย่างไร เป็นการ การดูแบบภาพรวม ภาพรวมหมายถึงอย่างไร หมายถึงคนส่วนใหญ่ ของประเทศไทยมีกี่ล้านคน ถ้าเกิดราศีธนูก็เป็นการดูภาพรวมของทุกคนที่ ที่อยู่ในราศีธนู แต่ใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ตรงคำแนะนำจะมี ไลน์ ไอ ดี อยู่ให้ทักมาแล้วก็อาจจะคุยรายละเอียดกันนะคะ ว่าคุณอยากจะดูหรือไม่นะคะ โอเคนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งเป็น เอ่อ เรียกว่าเป็น เอ่อ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ว่า ว่าคุณมีชีวิตปัจจุบันเป็นอย่างไร มีบุคลิกหรือมีวาสนาเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ที่ใบที่หนึ่ง The Star เนี่ยเป็นลักษณะเหมือนไขว่คว้าหาดาวเนาะ The Star ก็เป็นไพ่ที่ดีไพ่หนึ่งเนาะ แต่ต่างจาก The Sun เพราะ The Star เนี่ยเป็นความสุขที่พอแล้ว มีกินมีใช้และ เรียกว่าสุขสบายแล้ว แต่ถ้า The The Sun เนี่ยก็จะเป็นแรงปรารถนาในชีวิตนะคะ คุณได้ The The Star หมายถึงคุณมีความสุขที่พอแล้ว มีกินมีใช้แล้วเนาะ เมื่อคุณได้ตรงเนี้ย เป็นไพ่ดวงดาวแห่งความหวังค่ะ นะ เรียกว่า เห็นไหมคะ มีความสดใส สีเหลืองอยู่ข้างบน เป็นความโดดเด่น ความสบายใจนะคะ มีความคิดในทางบวก นะคะ สีเหลืองเป็นความสดใสความสว่างนะคะ แล้วก็มีสีทองของพระอาทิตย์นะคะ แล้วก็มีสายน้ำเห็นไหมคะ มีสายน้ำมีถือ เรียกว่าคนโทหรือ หรือเหยือกน้ำสองฝั่ง มีการถ่ายเทพลังงานนะคะ สายน้ำไหลสู่พื้นดินแตกออกเป็นห้าสาย นะคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ หญิงสาวที่แสดงถึงความจริงที่ถูกเปิดเผยนะคะ เป็นแสงสว่างนำทางค่ะ สิ่งต่างๆตอนนี้ดำเนินไปได้ด้วยดีราบรื่นนะคะ ปัญหาต่างๆก็ได้รับการช่วยเหลือแก้ไขให้ดีขึ้นค่ะ ความหวังที่รอจะเป็นจริงในอนาคตนะ ใครกำลังรออะไรอยู่ จะเป็นจริงในอนาคตค่ะ แป๊บหนึ่งนะ ทำไมแบตเตอรี่มัน โอเค ความหวังจะเป็นจริงในอนาคตนะคะ แล้วก็ คุณเป็นคนค่อนข้างมีจิตใจสงบเยือกเย็น แล้วมีความฝันเป็นของตัวเองที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีแรงบันดาลใจนะ ชีวิตคุณก็อ่อนโยนจริงจัง แล้วก็อุปสรรคกำลังหลุดพ้นค่ะ ความสุข ความสบายใจจะเข้ามาแทนที่นะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ความสุข ความสบายใจจะเข้ามาแทนที่ เนาะ โอเค เรากำลังต้องดู นะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงว่าถ้าใครสมัครงานก็จะได้งานที่มีชื่อเสียงโดดเด่นค่ะ ความมีความสำเร็จในหน้าที่การงานสมปรารถนานะคะ การงานนะคะก็ทำแบบสบายๆใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายค่ะ อาจจะทำงานอยู่กับบ้านก็ได้เนอะ งานเกี่ยวกับสิ่งพิมพ์ก็ได้ งานออกแบบภายในสถาปนิกก็ได้หมดนะคะ คุณก็ค่อนข้างเป็นคนที่เอ่อมองโลกในแง่ดีนะ ไม่ถือสาอะไรนะคะ อดีตมันอาจจะเคยล้มเหลวผิดหวัง แต่ว่าคุณก็สามารถปรับตัวได้ ในเรื่องของการเงินก็มีกินมีใช้ค่ะ พอใจในสิ่งที่มี ไม่ได้ต้องการอะไรที่ ที่โดดเด่นเกินไป คุณเองก็อยู่ในสภาพ มีแสงสว่างของดาว ช่วยให้คุณหลุดพ้นและเริ่มต้นใหม่ค่ะ ใครมีหนี้สินก็หลุดพ้นหนี้สินนะคะ ความรักก็อาจจะแต่งงานช้านะคะ การเรียนก็สอบผ่านค่ะ ผลสอบจะออกมาเป็นที่น่าพอใจเนาะ อันนี้ใบที่หนึ่งที่บอกเอาไว้นะคะ ส่วนใบที่สองนะคะ เอ่อ Page of Swords มหาดเล็กถือดาบ ใบที่สองเนี่ย จะเป็นสถานการณ์รอบๆตัวว่าเรามีอุปสรรคไหมเนาะ ถ้าดูจากภาพแล้วเนี่ยก็ไม่เชิงมีอุปสรรคใดๆนะคะ ดาบอาจจะกะอาจจะหมายถึงอุปสรรค แต่ มหาดเล็กถือดาบนี่ไม่ได้ส่งผลอะไรที่ไม่ดีนะคะ เอ่อ มันเป็นการเหมือนกับว่า กำลังต่อสู้ชีวิตอุปสรรคอะค่ะ คือให้ระวังเรื่องตัวเองอาจจะเป็นคนค่อนข้างดื้อ ดื้ออยู่เหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่ ที่เรียกว่า อยากทดลองอยากรู้อยากเห็นนะคะ คุณก็ได้รับหน้าที่ต่างๆที่ดีนะคะ แล้วก็บางทีคุณก็ชอบแข่งดีแข่งเด่นนะคะ แล้วก็เทียบเคียงกับคนเก่งต่างๆนะคะ เรียกว่าใช้ตัวนี้เป็นแรงผลักดันในการทำให้คุณ ก้าวหน้าต่อไปนะคะ แล้วคุณก็ไม่ชอบเป็นลูกน้องใครเนาะ ไม่ชอบให้ใครมาสั่งด้วยเนาะ ก็ต้องระวังนิดนึงนะ ถ้าเรายังไม่สามารถที่จะ ทำตรงนั้นได้เราอาจจะเงียบไปก่อนนะ ถ้าใครมาพูดออกคำสั่งเราก็อย่าได้โกรธไปนะคะ ให้ใจเย็นๆนะคะ แต่คุณก็มีไหวพริบดีค่ะ ฉลาด ดังนั้นตอนช่วงนี้เป็นช่วงของการแสดงออกของการเริ่มต้นงานใหม่นะคะ เสร็จแล้วใบที่สามค่ะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ น่าจะไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะ มันเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนสองเดือนนะคะ เป็นสิ่งที่คุณตั้งใจมุ่งหวังเอาไว้ เหตุการณ์นี้กำลังจะเกิดขึ้นภายในเดือนสองเดือนนะคะ คุณได้เดือได้ Temperance นะ มันเป็นการถ่ายเทพลังงานนะ ถ้าพูดไปแล้วไพ่ Temperance เนี่ยเป็นไพ่ของการถ่ายเทพลังงาน นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีไพ่หนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ไพ่เนี้ยมันมาอยู่ในตำแหน่งเหตุการณ์ที่จะสิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวัง หมายถึงว่าคุณอาจจะมีการโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานเดินทางไปต่างประเทศนะคะ อาจจะเป็นพวกนักการทูตไกด์การสื่อสารหรือเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ งานอาจจะจะมีการเดินทางนะคะ คุณอาจจะต้องปรับตัวเข้ากับที่ทำงานนะคะ เห็นไหมคะ ไพ่ใบนี้มันเป็นความสมดุลมีการเปลี่ยนผ่านปรับสมดุลนะคะ เปลี่ยนแปลง <coughs> โยกย้ายค่ะ นะ ถ้างานคือปรับเปลี่ยนงาน งานอาจจะไม่ต้องเข้าออฟฟิศการเงินนะคะ ก็อาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงนะคะ คุณก็ต้องระวังระวังเรื่องการใช้เงินนะคะ ควบคุมให้ดี ส่วนความรักก็มีโอกาสพบรักระหว่างการเดินทางนะคะ ถ้าใครเป็นคนโสดนะคะ ถ้าเป็นคน ที่แต่งงานแล้วแฟนเก่าก็อาจจะกลับมาคืนดีนะคะ การเรียนนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่มีสมาธิให้ตั้งใจเรียนให้มากขึ้นหน่อยนะคะ มันอาจจะมีโอกาสย้ายเปลี่ยนที่เรียนนะคะ หรือย้ายสาขาเนาะ นะ อันนี้เป็นไพ่ของการโยกย้ายนะ บางทีไม่อยากอยู่นิ่ง อยู่นิ่งๆ ก็มีการขับเปลี่ยนเคลื่อนย้าย อดีตที่ผ่านมาคุณทำงานเกี่ยวกับการ การออนไลน์ป่ะคะ ขายไป ไปไวมาไวอะไรต่างๆเนาะ เนาะ อันนี้เป็นเป็นเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมา มันเป็นไม้เท้า มันเป็นการที่นี่ขยายสาขาค่ะ เป็นการขยับขยายความก้าวหน้ามากขึ้นนะ ที่ผ่านมามีการขยาย มีการเลื่อนระดับ เลื่อนตำแหน่ง ขยับขยายพัฒนากิจการให้เจริญก้าวหน้า ขยายสาขาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็บรรลุเป้าหมายที่คุณวางไว้ไหมเนาะ ถ้าไพ่ใบนี้เหมือนบรรลุเป้าหมายค่ะ มีช่องทางทำมาหากินนะ เป็นไพ่ที่ผ่านมาคุณค่อนข้างจะขยับขยายธุรกิจหรือคนที่ทำงานบริษัทก็เลื่อนขั้นเริ่มตำแหน่ง ใช่ไหมคะ การเรียนก็ค่อนข้างได้เกรดดีเนาะ เรียกว่าการเงินก็โฟลค่ะ ที่ผ่านมา ถ้าใครทำระบบออนไลน์ยอดขายก็ปังแบบไม่คาดฝันด้วยซ้ำ ความรักก็มันมีการพัฒนาอย่างไว แล้วก็ถึงขั้นได้แต่งงานกันว่างั้นเถอะนะ แล้วก็การเรียนได้ได้วีซ่าผ่านไปเรียนต่อต่างประเทศอย่างที่คุยเลยนะ เรียกว่าอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างดีนะคะ แล้วคุณก็คุณได้ไพ่ที่เป็นเมเจอร์หลายใบเหมือนกันนะ รอบเนี้ย คุณได้ทั้ง Temperance ได้ทั้ง The Star แล้วก็ Judgment นะคะ ในตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่ห้านะ แล้วคุณยังได้ตำแหน่งสุดท้ายเป็น Justice ด้วยนะ ค่อนข้างดีนะคะ ตำแหน่งถัดมาคือ Judgment เนาะ เดี๋ยวเราจะบอกว่าคุณไพ่ Judgment ไปอยู่ตำแหน่งที่ห้า ตำแหน่งที่ห้าหมายถึงฐานหรือสิ่งที่ช่วยเหลือสนับสนุนคุณค่ะ เขาบอกว่าชีวิตเกิดมาแต่กรรม ก็คือมันเป็นการตัดสินพิพากษาอะไรบางอย่างนะคะ Judgment นี่นะ เป็นไพ่ที่เกือบจะใบสุดท้ายของของสำรับเลยนะ The World เป็นใบสุดท้าย อันนี้เป็นเรื่องของการเจริญเติบโตค่ะ ทางจิตวิญญาณ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วคุณมาได้ในอดีตที่ผ่านมาผลจากสิ่งที่กระทำนะ ส่งผลให้ชีวิตคุณปรับเปลี่ยนชีวิตค่ะ ทำให้คุณเข้าใจและปรับปรุงชีวิตแบบลดละในสิ่งที่เป็นแบบเดิมๆนะคะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นผู้ได้ใบ้ไปเนี้ยเป็นคนจิตใจเมตตาใจบุญนะ เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมนะคะ เพราะถ้าเราทำดีเราย่อมได้ดีเนาะ ในเรื่องของการงานก็มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญค่ะ ที่ผ่านมาแล้วหลุดพ้นจากปัญหาที่สะสมมา สิ่งที่รอคอยใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ เนาะ จากสิ่งที่คุณทำ ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรที่เป็นเหตุการณ์เทาๆ ผลให้คุณเชื่อ เชื่อเสมอในกฎแห่งกรรมเนาะ ว่าทำดีต้องได้ดี แต่บางทีมันก็มีระยะเวลาของมันเนาะ เพราะเราไม่รู้ว่าอดีตที่ผ่านมาเราได้ทำอะไรไว้ ถ้าเป็นคนพุทธนะคะ เนาะ คุณไม่ได้ The Tower เนาะ เพราะนั้นเรื่องการเงินค่ะ เรียกว่าถ้าคุณทำมากคุณก็ได้มาก มันมาจากสิ่ง คุณมีโอกาสได้รับมรดกด้วยนะคะ ทรัพย์สินจากบรรพบุรุษเงินตกเบิกเบี้ยประกันประมาณนั้นนะ คุณก็จะมีการที่ผ่านมาคุณปรับเปลี่ยนไปในสถานการณ์ที่ที่ดีกว่าเดิมเนาะ ความรักก็ ถ้าใครยังโสดก็อาจจะมีความรักที่แบบเจอปุ๊บถูกชะตาปั๊บคาดหวังจะ ก็ได้แฟนขึ้นมาเนาะ เป็นคู่ใน เป็นคู่ที่เป็นเนื้อคู่กันเนาะ เออ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว Judgment เนี่ยเป็นไพ่ที่บอกเรื่องนั้น ตั้งใจทำอะไรบางทีก็ได้อย่างที่ไม่ได้คาดคิดนะ อืม เหตุการณ์ในอนาคตที่ต้องระวังเนอะ มันมีไพ่สองดาบปรากฏขึ้น ต้องระวังอะไรเนาะ ไพ่สองดาบบอกอะไรกับเราเนาะ ไพ่ใบนี้ค่ะ อาจจะมีปัญหาติดขัดความขัดแย้งทางความคิดระหว่างบริวารกับเจ้านายนะ ให้ ให้ระวังเรื่องอารมณ์ค่ะ นะ นะ อย่าไปเถียงยังไงเจ้านายเราไม่มีทางชนะอยู่แล้วเงียบไปดีกว่านะคะ นะ บางทีช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ มีโอกาสให้เลือกก็ขอให้ใช้สติศีลสมาธิปัญญานะคะ บางคนก็อาจจะทำงานมากกว่าแห่งได้รับได้รับผลตอบแทนทำสองอย่างแต่ก็เหนื่อยไม่คุ้ม เราอาจจะต้องเลิกบางอย่างออกไปเนาะ การเงินก็อาจยังไม่โฟเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังมีเงินพอใช้ ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน นะ อันนี้เป็นไพ่อนาคต แต่ว่าคุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การคุ้มครองคุณได้หนึ่ง หนึ่งถ้วยอยู่ในตำแหน่งที่เจ็ด ก็คือ เป็นตำแหน่ง วิธีในการแก้ไขปัญหานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การคุ้มครองป้องกันคุณ นะ คุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย แต่ผลลงเอยดีนะ เพราะใบที่เก้าใบที่สิบนี่ดีมากนะคะ ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ นะ คุณได้เอ็ด ใบที่หนึ่งเนี้ย เหมือนกับคุณอาจจะ ฝันอยากเป็น บางคนก็อยากเป็นนักทำนายก็สามารถเป็นได้นะ คุณมี มีโอกาสใหม่ๆขึ้นมาค่ะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวนะ อาจจะมีโอกาส เอ่อ ไปเกี่ยวเนื่องกับงานมงคล งานขึ้นบ้านใหม่ มีโอกาสได้รถใหม่หรืออาชีพของคุณเน้นงานด้านบริการค่อนข้างดีนะคะ ใครต้องการมีบุตรก็มีโอกาสได้มีบุตรนะคะ มีเกณฑ์มีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นะ เป็นการเริ่มต้นมีมือจากสวงสวรรค์ยื่นจากก้อนเมฆมาแล้วมีสายน้ำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะคะ ทำอะไรตาม ความต้องการหรือตามสิ่งที่ตัวเองชอบได้นะ เสร็จแล้วไพ่กุญแจของการแก้ปัญหาคุณอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้นะคะ ให้ระวังเรื่องคอบ่าไหล่เนาะ ให้ เพราะว่า เพราะว่าคุณทำอะไรต้องพยายามอย่าทำด้วยตัวเองอย่างเดียว พยายามให้คนอื่นช่วยนะคะ เรารู้ว่าบางทีเราก็ไม่ไว้ใจคนอื่น เราก็เลยทำเอง แต่จริงๆแล้ว การทำเองมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะ เหนื่อยสุดๆเนาะ บางคนเป็นเจ้าของกิจการแต่ก็ทำงานหามรุ่งหามค่ำประมาณนั้นนะ มีความรับผิดชอบสูงนะคะ ไม่ไว้ใจใคร อันนี้ก็ต้องแบ่งงานนะคะ ความรักก็ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องอดทนอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่ก็มีโอกาสนะคะ คนทำงานบริษัทก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือช่วงนี้อาจจะมีการโอนบ้านผ่อนบ้านอะไรประมาณนี้นะ การเรียนช่วงนี้ค่อนข้างเรียนหนักนะคะ แต่ว่าพอใบที่เก้าเนี่ยสิ ค่อนพอคุณมีโอกาสเป็นนะ King of Pentacles นะ เมื่ออยู่ในระดับหนึ่งนะ คุณไม่ตกอับแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีความฉลาด มีไหวพริบดีใช่ไหม ราศีธนูเป็นคนช่างสังเกต ครูพักลักจำเนาะ แล้วก็กระตือรือร้นนะคะ คุณก็ค่อนข้างได้ไพ่ที่ดีก็คือได้ พระราชาถือถือเหรียญ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอันหนึ่งเลยนะคะ แล้วมาอยู่ในตำแหน่งที่เก้า ซึ่งหมายถึง ความรู้สึกที่ซ่อนเร้นนะ นะ ไม่ใช่ราชินีแต่เขาเรียกว่างะ อันเนี้ยค่ะ บางคนก็ทำงานการเงินการธนาคารได้ keyword ของไพ่ใบนี้ก็คือเศรษฐีสำเร็จในหน้าที่การงาน เข้าสังคมเป็นนักธุรกิจผู้บริหารระดับสูงได้นะคะ ความสำเร็จสูงสุดในความมั่นคงนะคะ ร่ำรวย นะคะ เป็นใหญ่เป็นโตนะคะ แล้วก็คุณก็รู้จักเก็บและสะสมความมั่งคั่งนะคะ แล้วก็ควบคุมผลประโยชน์ได้ดีเอาจริงเอาจังในการทำงาน แล้วก็ขยันเก็บเงินก็มีพรสวรรค์ด้วยนะคะ ใช้มือในการทำก็ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยเนาะ แต่คุณก็หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ เรียกว่าทายได้ว่าประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจต่างๆเลยนะคะ ถือว่าดีมากนะ Justice ผลลงเอยด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมค่ะ ภาพรวมของราศีธนูเลยนะ Justice นะคะ ไพ่ใบนี้เหมือนความมีความตรงไปตรงมา มีระเบียบวินัยตรงเวลาซื่อสัตย์ มันเป็นคุณเลยเนาะ เป็นตัวแทนของความยุติธรรม ความร่มเย็น ความสงบสุขนะคะ คุณอาจจะต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในการวางแผนในการตรวจสอบความถูกต้องเนาะ การเงินก็เรียกว่าใช้เงินอย่างมีเหตุผลถือว่าโอเคมากเลยนะคะ รายได้ได้จากการน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง แล้วก็มีเงินเก็บพอสมควรนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่หวือหวา ทำอะไรช้าๆไม่เร่งรีบนะคะ ถือว่าดีมากนะคะ มีความมั่นคง ซื่อสัตย์ ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร นะคะ ในเรื่องของความรักก็เป็นค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คุณก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึก ซื่อสัตย์ต่อคนรักเนาะ พูดตรงไปตรงมา มีเหตุและผล ก็ถือว่าโอเคนะคะ เป็นความรักที่เท่าเทียมกันนะคะ ก็ผลลงเอยค่อนข้างดีนะคะ ดังนั้นราศีธนู ในช่วงปลายๆถือว่าดีมากนะคะ เอาใจช่วยราศีธนูนะคะ ขอให้ราศีธนู ประสบความสำเร็จดังที่ใจปรารถนานะคะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนพฤษภา อันนี้เป็นเดือนเมษา ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็ให้ทักมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ ราศีธนู สวัสดีค่ะ